ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในกลุ่มรถออโตเมติกพรีเมียมแฟชั่น นั่นก็คือ Grand Filano Hybrid Connected ซึ่งขณะนี้กำลังสร้างกระแสความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่มีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2565 หรือเมื่อปลายปีที่แล้ว มาถึงวันนี้เป็นเวลา 8 เดือนเศษ ยอดขายมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการตรวจสอบข้อมูลการจดทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบก ยอดขายของ Grand Filano Hybrid Connected ช่วง 6 เดือนแรกของปี พศ 2566 นี้ ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนทำได้ถึง 55,200 คัน ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายกับช่วง 6 เดือนแรกของปีที่แล้วก็คือปี 2565 ทำได้เพียง 36,600 คัน เห็นชัดเจนครับว่ามีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง 50%และจากนี้ไปถึงสิ้นปีอีก 6 เดือนที่เหลือ ก็พอจะประมาณการคร่าวๆได้ครับว่า ยอดขายของ Grand Filano Hybrid Connected จะทำสถิติสูงสุดทะลุเกินกว่า 100,000 คันเป็นครั้งแรก อาจจะอยู่ระหว่าง 110,000 คันถึง 120,000 คันก็เป็นได้ นับเป็นความสำเร็จของ Yamaha อีกครั้งหนึ่ง กับการพัฒนารถออโตเมติกในกลุ่มพรีเมียมแฟชั่น จุดที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ การออกแบบที่ดูแล้วมีความ high class มากขึ้น โดยเฉพาะไฟหน้ารูปทรงสามเหลี่ยม เป็นแบบ LED จำนวน 4 ดวง แบ่งออกเป็นด้านบน 2 ดวง ด้านล่างอีก 2 ดวง ให้ความสวยงามลงตัว เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Grand Filano Hybrid Connected และจุดที่สร้างความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือ การออกแบบดีไซน์ของไฟ DRL ที่เป็นเส้นตรงยาวแนวตั้ง อยู่ตรงกลางบังลมด้านหน้า ให้ความโดดเด่นสะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง ในภาพรวมแล้วต้องถือว่ารูปแบบดีไซน์ของตัวรถนั้น มีความสวยงามแบบโมเดิร์นคลาสสิกที่โดนใจแฟนคลับยามาฮ่าเป็นอย่างมาก บวกกับการขับขี่ที่ง่าย เหมาะกับทุกคน ทั้งเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ต่างก็เป็นเป้าหมายของ Grand Filano Hybrid Connected ในครั้งนี้ บวกกับเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid ที่ให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูง อัตราเร่งดี รวมถึงให้ความสะดวกสบายในการใช้งาน และมีฟังก์ชันที่หลากหลาย จุดที่หลายคนชื่นชอบก็คือ การออกแบบชุดเรือนไมล์เป็นแบบผสมผสาน ระหว่างหน้าจอ LCD และหน้าจอ TFT ให้การเชื่อมต่อด้วยระบบ Y Connect Application ที่มีมากถึง 9 ฟังก์ชันด้วยกัน ซึ่งให้ความล้ำสมัย ในขณะที่คู่แข่งขันรายอื่น ๆ ยังไม่มี สำหรับเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid ขนาด 125 ซีซีนั้น นอกจากประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว อัตราเร่งยังทำได้ดี มาพร้อมกับระบบ Stop and Start System หรือระบบจอดดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งขนาดใหญ่ ความจุ 27 ลิตร เก็บสัมภาระได้จุใจ จุดที่ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานก็คือ ช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ด้านหน้า ไม่ต้องลงจากรถเพื่อเปิดเบาะเติมน้ำมันเชื้อเพลิง Grand Filano Hybrid Connected มี 2 แบบให้เลือกใช้ครับ ก็คือรุ่น Standard Version และก็ ABS Version โดยตัว ABS นั้นจะมี Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ยามาฮ่ารับประกันทั้งคัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร ซึ่งตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะว่ายามาฮ่าเป็นเพียงค่ายเดียว ที่มีการรับประกันนานถึง 5 ปี เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ถึงความทนทานของเครื่องยนต์ และระบบหัวฉีดของตัวรถ มาดูกันครับว่า ยอดขายของ Grand Filano Hybrid Connected ในปีนี้ จะทำได้เกินกว่า 100,000 คันขึ้นไปเท่าไหร่ ระหว่าง 110,000 ถึง 120,000 คันจะได้หรือไม่ สิ้นปีนี้มาดูกันครับ
ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected.
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า 3,000 ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย